เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม เอ่อเศรษฐีประจำวันเสาร์นะครับวันนี้มาเล่น ดี แอล ซี ท่าน้ำแข็งนะเป็นที่ใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นอีเวนต์การ์ดนะครับ กาเซกาเซลนะครับอ่า กับ Dark กาเซลนะครับ ซึ่งผมยังไม่เป็นยาไปหานะครับ เหลือแค่อีกชิ้นนึงก็จะได้ Dark แล้วนะครับ เพราะถ้ามีไม่มีปัญญาเพราะเพชรหมดไปกับอีเวนต์ที่แล้วนะครับ เอาตอนนี้เรามาเล่น ดี แอล ซี กันตามเคยนะครับ สเต็ป ดี แอล ซี นะครับ วันนี้มาเล่นดัตน้องไก่นะครับ ไก่จ่านะครับ เออ โอเคเฮ้ยคนเข้าแล้วกดกด ช่วงนี้ที่ไม่ว่างก็เพราะไอ้นี่ครับติดภารกิจนะฮะต้องไปเรียนด้วยนะครับ ก็อะไรเอื้ออย่างอื่นด้วยนะครับ อืม เอา อันนี้กวนตีนนะเนี่ย นะครับ ผมจะลงคลิปเฉพาะวันสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะสองคลิปนะครับ อย่างต่ำนะ อุ้ย ขี้แตกนะครับ หมวกหมวกส้มเนี่ยน่ากลัวนะเนี่ย โอ้ได้ แสนเก้าสี่แสน สามล้าน เอ้ยสามแสน อันนี้ที่ผมจัดตามนี้เลยนะครับว่าออฟเป็นออกนะครับ อันนี้ไม่เป็นรีออฟนะครับ ออฟสุด เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาพ อาจจะมีเสียงอะไรนิดนึง ออฟ เป็นโอกาสนะห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เข้ามาทาเฮ้ยห้าสี่ทอยไกลสองเท่านะครับ <laughs> ออก เสียใจนิดหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นอุปกรณ์หินแบบคริสตัลนะครับแล้วก็หมีนะครับแค่นี้นะครับ โอ้ย เอาไงดีเนี่ย สิบสองโอ้โห โคตรไกลเลยลูก สร้างตัวมือคูณสองดีกว่า สอง อ้าหก อย่างนี้น่าทอยสิบสอง งานกูไปแล้ว เสียใจ ยัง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  โอ้โห หมวกออกเจ็ดเคหมวก แข็งเก่า หมวกส้ม โอ้ย อืมฮึ เออเพิ่งสังเกต อุปกรณ์เขียนแบบไม่ออก สำหรับสีเขียวนะครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกโอ้โห เสียใจมากบวกโกรธด้วยอ่า เมืองกูไปแล้ว โอ้โหเป็นสอง เก้หมวกยังออกอีกนะ นั่นมันต้องมาถอนหายใจมึงไปมึงถอน โกรธโกรธ ไม่เอาเบิ้ลสองเอาเอาโล่อะ เบิ้ลสองเอาโล่ ทำไมเอาไม้เบสบอลในตำนานมาเล่นด่านนี้วะ ข้าโกงโกงแล้วครับโอ้ของเบิร์นอีกเออนั่นแหละหมวกออกดีช่วยเลย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ออกดีช่วย โอ้ย โอ้ไม่มีหมวกด้วย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ทำไม <laughs> นี่ไม่ไม่กล้าสร้างเลยเนี่ย เฮ้ย วัดเว้ย โอ้ไม่ออกเฮีย อะไรวะ เบิ้ลอีกทีแม่งมันไส้ละไม่ไหวละ อ่ะ โอ้โห นั่นกันเกาะ แอะขี้แตกครับ โอ้ เมืองเมืองโก เมืองโต ไอ้สีน้ำเงินนี่จะหนักนะเอาเรื่องอะต้องจัดการแล้วครับไม่ได้แล้วครับ สีสีเงินกับสีเขียวเนี่ยตัวปัญหาเลย โอ้โหไปไหนวะ อ๋อแลนด์มาร์กตรงนี้แน่เลย ให้ผมมีทางเดินบ้าง มีแววโดนลายฝั่งนี้นะครับแต่ตามมาทุกที่เลย แปดโอเคบินเนอะบินเถอะชวบ แลนด์มาร์คก่อนดัก น้ำเงินตายลูกลูกตกแลนด์มาร์คตายลูกไม่ตก อืม หนักคิดหนักก็ได้ <laughs> คิดหนักก็สิบสองไปก็ได้เออสิบสองบินแค่นี้ชีวิตนั่งคิดอะไรมาก ไม่ก็นี่ตรงนี้ไหนวะ ห้า ห้า โอ้ยสร้างแผ่นดินไหวชิบหายแล้วเมืองกูโดน อ้าฮ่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 าเอ้ยอย่าตรงส่วนลอยฟ้าไม่เอาไม่เอา ออโต้ไปแล้ว รอดรอดรอดแป๊บ ตกวิหารคริสตัล เพื่อ โอ้โห เฮียแล้ว อย่างงี้เอ้ากดแอะ ออกสิบมีขี้แตก บอกออกสิบมีขี้แตกอะครับ เอ้าถอยใหม่ ช่วย อือหือไอ้ ขี้แตกอะค่ะ โอ้โห อ้าหมวกไม่ออก หมวกไม่ออก โอ้ยชีวิต เอา โอ้ย ได้ตัง สามร้อยล้านเอาไงดีวะ ถ้าสีเหลืองตายนี่เรามีชีวิต มีสิทธิ์ชนะแน่นอน ถ้าเราไปสร้างเนี้ยฝั่งเนี้ยน่าจะเป็นของเราได้นะครับ จะว้าวหา หาบิดามารดาคุณเลยครับพี่ครับ ตังค์กูไม่มีสักบาทเลย เราต้องตามติดชีวิตบอสนะครับ ไก่มันโคตร สุดยอด โอ้โห นี่ก็เอาอีกตัวหนึ่ง เอา เบาๆเบาๆ คิดซะนานเลยมึง โอ้ยเครียดโอ้โห ยอมอย่างเงี้ยเละขี้แตก กูไปแล้วโอ้โห เงินลงทุนร้อยสี่เก้า แอะ ไม่ได้ห้องนี้ไม่ได้ไม่ไหวครับ พลังไก่มันเยอะมาก กูไม่ไหวแล้วกูทนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกูจะจี้ใหม่แบบ เออ โอ้ย ไอหมวกมันก็ไม่ออกเลยนะ เอากล่องไว้จัดจี้แบบนี้แหละเออจัดนี่ นี่เออ ช่วงนี้เกมเป็นอะไรไม่รู้หมวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยออกเลยนะครับ ผมเล่นประมาณสัก เอ้ยกดผิดจะเล่นเดียวสิ เล่นประมาณสัก ต้องเป็นมันอัปเดตนะครับ หมวกห้าสิบแม่งไม่ออกเลย เล่นนั้นไปเล่นกับเพื่อนนะครับเออเล่นกับเบียร์นะครับอ่าเบียร์กับเดวิลคุงอะครับอ่า ไปเล่นกันมานี่แบบ เล่นสามเล่นสี่คนเล่นกับผองเพื่อนผมเออ แบบทอยแม่งหมวกออกโคตรดีเลย <laughs> หมวกเขาออกโคตรดีอ่ะหมวกสี่สามเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับหมวก ของนักแข่งนะครับหมวกคริสติน่านั่นแหละคริสคริสติน่าไม่รู้ใช่เปล่านะครับ อืม เอา ทำไมเข้าไม่ได้วะ งงนะ เดี๋ยวขอรับเพชรแป๊บนึงครับ รับเพชร <laughs> เหี้ยมันต้องรีบต่างไม่ได้ดูเออ ทำน้ำแข็ง อืม ครับพี่ครับ กำลังหาฝ่ายตรง เออ อืม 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 คนไปจับโปเกมอนกันหมดแล้วเหรอครับ <laughs> คน หรือว่าเป็นที่เน็ต network ผมไม่ได้ดีป่ะ network ก็ เน็ต กาก ชีวิต โอ้ มันไม่เข้าห้างให้สักทีเว้ยเฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอรีเน็ตแป๊บหนึ่งนะครับไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ แต่ผมใช้เป็น hotspot เอานะครับเน็ตเครื่องผมไม่ได้ ผมไม่มีเน็ตอะบ้านผมไม่มี Wi-Fi ผมต้องถ้าอัพคีคลิปประมาณสักยี่สิบนะครับหรือสิบ เกินสิบห้าทีขึ้นไปนะผมต้องไปอัพที่บ้านเพื่อนนะครับ ไม่งั้นนี่ชีวิตชิบหายแน่นอนนะครับ ทำไงดีให้หมวกมันออก ดวงชีวิต เออโอเคมาไปที่เน็ตนะครับ เล่นสิบเอ็ดผู้พันผู้โชคดีซื้อแปดสิบแปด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 สิบแปด วิคนปั๊บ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  ช่วยปั๊บเอานางฟ้าไปมันไม่รู้เออ เอาไปมันก็โดนตัดเจอไก่ตัดชิบหายแล้วเนี่ย บางคนก็ไม่ตัดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ออกโอ้โหไก่ทั้งห้อง เออยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับก็ ก็โอ้โหคนนี้ก็พอได้อยู่นะ หมวกส้ม กูเกลียดหมวกส้มมาก ไปไกล อุปกรณ์เขียนแบบติดเถอะลูกลูก อืม โอเค โอ้ย โอ้บินด้วย ชิบหายแล้วครับโอ้โหมีออฟอยู่นี่ด้วยนะครับ ใครไม่มีหมวกมั้งวะ เอา โอ้ย เอาเลยอันที่คุณสบายใจเลย เดี๋ยวไปใช้มั่งมั้ยเนี่ย ก็เขียนแบบเอ หนึ่งครั้งเนี่ยทดลองเนี่ย เมืองเดียวฆ่าได้นะเว้ยเออ อืม เร็วๆสิพี่พี่พี่ผมอัดพี่ใจเย็นๆพี่เดี๋ยวเมมผมเต็ม เออจะคิดนานนานไงลงเนี่ยมันต้องคิดมาก ไม่ ไม่ขายก็เชี่ยแล้วนะครับ ไม่ขายก็เชี่ยคือคุณมึงจะใส่ จะใส่สามหลังมาในเมื่อเมื่อคุณมึงไม่ใส่ไอ้นี่มาเบอร์กันแบบ แล้วคุณมึงจะใส่มาทำไม เออ หนักนะเนี่ย อืมจะไปว่าเขาอีก โอ้โห มันสองเล่นเลย เฮ้ยมันสิบ โอ้โห ชีวิตแฮปปี้มาก ชวบ เออไปโอ้โหโอเคเอ้ยมันมัน เฮ้ยดูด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  ใครจะบูดูดดูดดูดเราหรือไม่ โอ้ไม่มาเว้ยเฮ้ยโอ้ตัดเมือง ตัดเมืองอีกโอ้ กล่องบินออกรัวช่องสามไปใส่มากเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูไปใส่มาก ไม่ยังไม่กันเกาะอีกคนนี่มัน อืม มานี่ทีลูกลูกมานี่ลูก ลูกมานี่ก็ได้ดู ชัก เดี๋ยวดูพ่อลงแลนด์มาร์คตายห่า สองตรงนี้ อ๋อตอนนี้ผมมีแผนละ เรามีแผนแล้วอ่าต้องทอยสิบสองนะครับสิบสองแล้วเบิ้ลสี่นะครับ เบิ้ลสี่แล้วไงต่อเบิ้ลทอยเก้าต่อนะครับโอ้โห แผนนี้ไร้กาจมากนะมึงไม่ออกสิบให้คุณหน่อยก็ได้นะ ถ้าจะขี้เหนียวขนาดนี้ โอ้ยดูด <laughs> นิดหน่อยก็เอานะ นิดหน่อยก็เอานะ แต่จะว่าโอ้ยเด้งไปนู่นอ๋อโอ้โหการดับ การดับโอ้กองบินออกโอ้ยไม่ได้ตังค์ น่าสงสารมาก ชีวิต น้องทอยเบิ้ลแปดอะโอ้โห โอ้ยบินอีกคนหนึ่งบินกันรัวๆส่วนเราได้จะมองเขาบินนะครับ มัน ไม่ไม่มีใครตัดเกาะเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทอยพลาดหรือไงเนี่ยเฮ้ย ปวดขี้มากทอยหมวกออกแล้วทอยพลาดมันทอยพลาดได้ไงวะเมื่อกี้ทอยตรงเส้นเลยเนี่ย เอ้าโอ้มันกล่องบินออกรัวเลย เฮ้ยต้องใจเย็นนะครับณจุดณจัดจันนี้นะครับต้อง <laughs> ไม่ได้บิน น่าสงสารมาก อูคาเอือ โอ้สีแดงกูอิ่ม อิ่มมากไม่มีใครตัดเกาะกูจบเกาะจริงๆนะเว้ย <laughs> ลาช็อตเลยนะเว้ย เออหมวกออกหมวกออกถอยหกเพื่อ เพื่ออะไรครับ <laughs> เขาต้องการจะสื่ออะไรครับ ต้องการจะคุมเมืองใช่ไหม โอ้มีการ ซื้อเมืองแลนด์มาร์คไปแล้วปัก ดุกดหมูสี่ร้อยล้าน ลบทีมีขี้แตกครับ เฮ้ยโอเค ตอนนี้เดี๋ยว <laughs> ต้องกันอย่างแรงแล้วนะครับไม่ไหวนะครับ โดนทีมี ขี้แตกนะครับกันก่อนแป๊บ แป๊บ ชวบตรงนี้อ่าตรงนี้อีกที่หนึ่ง แล้วก็สิบสองโอ้คุกกี้หมดถอยสด หมดเชือดเบื่อ ทวง อ่ะ โกรธ โกรธ เจ็บแค่เครื่องโกรธต้องอย่างนี้ไม่ต้อง เอา งง งงตก เขาไม่มีอะไรทำตกแลนด์มาร์ค ไอ้ตกเมือง ตายจิ้มแป๊บ จบลายได้จบลายได้อยู่แต่ว่า อุ้ยจบลายได้แล้วจบเกาะดีฟาไปเนี่ย เอาตาย เบิ้ลไอ้ไม่เบิ้ล ไม่มี เอื้อดอยหมวกออกเจ็ด เอื้อโก จะชนะยังไงวะเนี่ย มีกดด้วยมีด้วยกวนตีนด้วย มีมีกวนตีนด้วยจัดไป โอ้โหแปดไม่ออก กูจะหัวร้อนอุปกรณ์แบบกูมะ เออไม่ออกอีกดีลูกไม่ต้องออกนะลูกนะเออโอเคนะ โอ้เหยียบมีเหยียบซ้ำด้วย โอ้ ใช้เพื่อ กลัวไม่ได้ใช้เหรอพี่กลัวไม่ใช้เหรอ แปดเลยลูก เออไม่แปด มันต้องออกนะลูกนะเออพ่อตายเลยลูก งานถูกต้อง เอาตามมาอีกเอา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  กูทอยสามลงแลนนี่แม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทอยแม่งเลยเนี่ย ชวบ อือออกห้า เบาๆสองอู่ไม่ถึง คิดสิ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 คิดคิดคิด อ่าตรงเนี้ยอ้าวดิเอาดิ เอาดิสร้างความหลังอะประชดแม่งไม่รู้ใส่มามันเหมือนใส่เหมือนไม่ใส่ครับช่างแม่งเลย เอาดิสิบสองเอาดิเออ จะทอยสองสี่หกอกหลกตกแลนด์มาร์กนะครับ สองสี่หกตกแลนด์มาร์กนะครับโอ้ตัดด้วยมา รอเขาวนอ่ะวนปุ๊บไปดูดแหละตามดูดแหละ อุ้ยคู่ขี้หมดชิบหายแล้วหก ทำไมมันมัน มัน ทอยหมดโอ้โหเบิ้ลโคตรดี อะไรจะขนาดนี้ แลกเปล่าแลกเปล่าเนี่ยแลกเปล่าแลกกันตรงเนี้ย แลกเปล่าแลกเปล่า แลกเปล่า แลกเปล่าโอ้โหไม่ใจไม่ก็แลกเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยแลกกันเนี้ยฉัน เนี่ย เฮ้ย ไม่ยอมเว้ยเออไม่ยอมไม่ยอมไม่ห้ามห้ามห้ามเมืองกู เออไม่ถึง สิบสองเท่าไหร่ดีวะครับ สองโอ้ไม่ถึงอีก มีแลนด์มาร์กอยู่หลังเดียวชีวิตโอ้โหไม่ออกอีกแล้ว เอาบอกก็ช่วยอะไรได้มั้งเนี่ย เงียบกริบนะครับโอ้โห ครับ ฮ่า อืม อ่ะจริงคือมึงชนะไปเลยก็ได้นะจริง ถ้ามึงจะอวยซะขนาดนี้นะเออโอ้โห ข้องข้อง เออ จะร้อง กูบอกตรงกูจะร้องไห้ อืม ครับ นั่น โอ้ยกุ้ม อืมสักออกอีกเออดี โอ้ คูณสิบหกแค่นั้นกูเห็นแล้วกูมีพระคุณมาก เออ ชวบ เดี๋ยวเขาเล่นกับเราก็ต้องเล่นกับเขามั่ง เล่นปาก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  ทอซี่ลูก โอ้โห อ่ะครับก็สำหรับวันนี้ครับ <laughs> บ๊ายบายก่อนเลยลาก่อนโอ้โห โอ้โห ก็ไม่นอก โอ้โหแม่งกูตายไปเลยวะ แม่ง โอ้โหมองออก หนึ่งก็ต้องโอ้โหครับเจอไหมเนี่ย มีร้องอะครับ ไปเคลียร์ต้องไปนั่งเคลียร์จุดน้ำแข็งอยู่เนี่ย เดี๋ยวกวนตีน ลงไงมาร์กเองตายแม่งเลยเดี๋ยว ไงมาร์กตึกลงไงมาร์กกูตายเองไม่ต้องห่วง ชวบนาน ไปละโอ้โหไม่ไปด้วยครับมีมีการ ยืดเยื้อนะครับไอ้ ขอคูณสิบหก ไอ้กล้วยทอดบด นะไหนๆก็มึงก็จะชนะเอากูก็จัดให้มึงเลยครับอ่ะ ไหนๆอยากชนะใช่ไหมได้กูจัดให้ ได้กูจัดให้มึงเลยเอาที่มึงสบายใจเลยลูกกูไปละ โอ้ย ประชดชีวิต <laughs> นี่ลงไงมาร์กไม่ใช่อะไรนะประชดชีวิตแม่งเลยนะครับ โอ้สุดยอดมากครับแล้ววันนี้ครับแพ้สองตาอีกครับบ๊ายบายครับเจอกันแล้ว